คุณสิระเนี่ยมีการสาธิตด้วยนะคะโดยให้ผู้ติดตามนี่ค่ะภาพนี้เลยให้ผู้ติดตามของตัวเองเนี่ยนั่งลงแบบนี้ค่ะ
ถุงดำ นะ เขาบอกว่าไง
แล้วก็เอาถุงดำเนี่ยมาคลุมหัวผู้ติดตามนะคะ
ก็แค่ไม่เห็น
หลังจากที่ผู้กำกับโจ้บอกว่า
แต่เขาทำไง
ต้องเอาถุงดำเนี่ยมาครอบหัวคลุมหัวแบบเนี้ย
ยัน ใช่ไหม ถีบกด
เพราะไม่ต้องการให้มาวินเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยเห็นหน้าตัวเองและไอ้การกระทำแบบนี้ก็คือเอาถุงดำคลุมหัวไป6ชั้นเนี่ยไม่ได้เจตนาฆ่าคุณสิระบอกว่าที่สาธิตแบบนี้อย่าเพิ่งต่อว่าผมเพราะผมต้องการให้สังคมเห็นว่าการกระทำลักษณะนี้มันอันตราย ถึงแก่ชีวิตคุณสิระบอกว่าเอาจริงนะถุงดำแบบนี้ใบเดียวเนี่ยก็เขาไม่เห็นหน้าคุณแล้วแต่คุณคลุมไปถึง6ใบอ่ะ
ค่ะ
มันเจตนาอะไรคะ
ถามว่าเจตนาหรือไม่ ถ้าใครบิดเบือนว่าไม่เจตนานะมาดู ผมให้ดู ถุงดำเนี่ย
ถุงดำมา
นะถุงดำเนี่ยอ่ะมาในแบบ อ่ะนอนนั่งอ่ะนะ และมี ถุงดำ
ค่ะ
นะ เขาบอกว่าไงเพื่อไม่เห็นหน้า
อืม
ก็แค่ไม่เห็นหน้าก็ทำอย่างนี้ก็ได้ แต่เขาทำไงยันใช่ไหมถีบกด
อืม
รัด
บีบคอรัด ไม่พอกี่ถุง ไหนถุงที่เหลือ
อืม คือคุณสิระมองว่า
ไหนถุงได้6 ถุงอ่ะ
ตอนนี้ น้องเป็นไงคะ
ฮะ
น้องเป็นไงบ้าง
เครียด
เอ็ม6ถุงอยู่ไหน
อันนี้โดนถุงแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกไง
ไม่รู้สึกอะไรครับ
อ่ะแล้วเบ็ดเป็นนี้รู้สึกไง
อ่ะรัด
หายใจไม่ออกครับ
ฮะ
อืม
เจตนาไหม
อืม
มองเห็นข้างนอกไหมคะ
มองเห็นเล็งเห็นผลว่าต้องทำให้ตายไหมขาดตายจากหายใจตายไม่ตายไหม
เห็นหน้าไหมเห็นหน้า
เห็นหน้าไหมไม่เห็นนะ
เห็นหน้าพี่ไหม
ไม่เห็นครับ
แค่คุม ถามว่าทำไมต้อง ทำเจตนาอะไรต้องไม่เห็นหน้า ในเมื่อตัวเองเป็นเจ้าที่ของรัฐ
อืม
นะ
เอาออกก่อนไหมน้อง
เอาออก
ขออนุญาตรู้สึกยังไงบ้างคะพอโดนคุมเข้าไปรู้สึกยังไง
พอโดนคุมเมื่อกี้เป็นยังไง
มองไม่เห็นครับมองไม่เห็น
มองไม่เห็นแน่ๆแล้วก็การที่เอาถุงไปครอบไว้หลวมๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำให้เราหายใจลำบากไหม
เล็กน้อยครับแต่หายใจลำบาก
แต่พอรัดเข้าไปแล้วกดหลังอะเป็นยังไง
ทรมานครับ
แม้กระทั่งไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีเนี่ยนะ
ก็รู้สึกทรมานแล้วครับ
นะและมี
นี่นะคะแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันนะคะว่าประเด็นนี้คนในโลกโซเชียลก็ตำหนิคุณสิระและทีมงานเยอะพอสมควร
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าที่ไปทดลองลักษณะแบบนี้ที่หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตที่เขาถูกกระทำในลักษณะเดียวกัน
พูดถึงประเด็นถุงดำเนี่ยนะอาจารย์วิชามหาคุณพูดได้น่าสนใจนะคุณเขมสอนคือบอกว่าใครที่คิดจะช่วยผู้กำกับโจ้ให้รอดพ้นจากคดีเนี่ยคิดให้หนักเลยนะคะเพราะกรณีที่ตำรวจเอาถุงดำไปคลุมหัวประชาชนหรือผู้ต้องหาเนี่ยศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะว่าการกระทำแบบนี้คือเล็งเห็นผลนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลนะคะเพราะเขาบอกว่าการนำ ถุงไปคลุมศีรษะใครก็ตามก็น่าจะคาดการณ์ได้ว่าเขาคนนั้นถึงขั้นเสียชีวิตได้จะปฏิเสธจะอ้างว่าไม่เจตนามันไม่น่าจะฟังขึ้นนะคะ
ใช่